บทที่สามพูดถึงความโง่เขลาในการไว้วางใจในมนุษย์คือบอกว่าการไว้ใจในมนุษย์นั้นจะไม่สามารถช่วยอิสราเอลให้รอดได้ในบทที่สามเริ่มต้นบอกว่า พระเจ้าเนี่ยจะนำสิ่งที่หล่อเลี้ยงจุนเจือ สิ่งที่ค้ำชูเยรูซาเล็มหรืออิสราเอลเนี่ยออกไปให้หมดเลยสิ่งที่เน้นในตอนนี้ก็คือบอกว่าการขาดผู้นำที่มีคุณสมบัติที่ดีเจอผู้นำที่ไม่ดีเนี่ย จะนำไปสู่การล่มสลายการพังทลายของสังคมเนื่องจากผู้นำเขาไม่ดีทำอะไร นอกจากผู้นำเขาทำชั่วแล้วยังมีอันหนึ่งก็คือว่าผู้นำของเขาเนี่ยไปวางใจในมนุษย์มากกว่าวางใจในพระเจ้าดังนั้นพอเขาวางใจในมนุษย์หรือวางใจในสิ่งที่เขามีอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าทำคือพระองค์จะกำจัดสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่หล่อเลี้ยงและสิ่งที่จุนเจืออิสราเอลเอาออกไปจากเขาทั้งน้ำอาหารแล้วกำจัดผู้นำกำจัดอำนาจการทหารกำจัดผู้นำทางศาสนาอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตอนในสมัยที่เนบูคัดเนสซาร์มาทำลายเยรูซาเล็ม แล้วก็ กษัตริย์ก็ถูกปลดออกไปผู้ ผู้หัวหน้าทั้งหลายปุโรหิตทั้งหลายข้าราชการถูกจับไปเป็นเชลยบ้างก็ถูกฆ่าตายแล้วก็ภาพนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆอย่างที่ อิสยาห์บอกอิสยาห์อยู่บนภูยอดภูเขาไงก็เลยเห็นเฮ้ยระวังนะภูเขาลูกนั้นใกล้จะมาแล้วนะใกล้จะถึงภูเขาลูกนั้นแล้วนะในข้อที่สี่บอกว่าเราจะให้เด็กๆเป็นเจ้านายของเขาและทารกขึ้นปกครองเขาคือ สิ่งที่พระเจ้าจะทำกับอิสราเอลเพราะว่าเขาไปไว้ใจในใน มนุษย์เนี่ยก็คือว่าเขาจะขาดผู้นำที่มีความสามารถตอนกษัตริย์มนัสเสที่ชั่วร้ายขึ้นครองราชย์ใช่ไหมอยู่ป หกเองใช่ไหมอายุสิบสองเองใช่ไหมกษัตริย์เด็กๆเนี่ยจะนำเขาแล้วปรากฏว่าเด็กทำยังไงโอ้โหเด็กนี่สร้างปัญหาใหญ่โตให้กับอิสราเอลเลยดังนั้นสิ่งที่อิสยาห์เห็นก็เลยเห็นไกลไปถึงสมัยของมนัสเส แล้วก็น่าจะเป็นต่อไปกษัตริย์รุ่นต่อๆมา ตอนใกล้ๆอิสราเอลเยรูซาเล็มล่มสลายเช่นกษัตริย์ชื่อว่าเยโฮยาคิมเยโฮยาคีนหรือเสเดคาคียาก็เป็นกษัตริย์ที่ไม่เก่งไม่ดีแล้วก็นำประชาชนไปในทาง ที่ละทิ้งพระเจ้าทั้งสิ้นจนในที่สุดเยรูซาเล็มต้องพินาศใน ข้อนี้เนี่ยพยากรณ์อิสยาห์พยากรณ์เอาไว้บอกว่าคนก็จะไปบอกพี่น้องของตนนะบอกว่านี่นี่นี่เธอเนี่ยมีเสื้อคลุมดังนั้นเธอเป็นผู้นำของเราหน่อยแล้วเขาจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เรา เราไม่มีทั้งอาหารไม่เราไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยเราจะเป็นผู้นำได้อย่างไรหมายความว่าอย่างนี้ก็คือว่าผู้นำต่อมาเนี่ยผู้นำมันจะหายากก็คือว่าแค่ คนสมัยนี้ใช่ไหมปกติใช่ไหมโอ้คนนี้รบเก่งก็เลยเป็นหัวหน้าคนนี้พูดเก่งก็เลยเป็นหัวหน้าคนนี้ร่ำรวยเลยเป็นหัวหน้าแต่ในสมัยนั้นเธอเป็นหัวหน้าได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าเธอมีแจ็คเก็ตฉันไม่มีดังนั้นเธอเป็นหัวหน้าพวกเราเลย และไอ้คนมีแจ็คเก็ตบอกไม่เอาฉันไม่อยากไปเป็นหัวหน้าเดี๋ยวไอ้ไอ้บาบิโลนมันจะฆ่าฉันเนี่ยก็จะไม่มีใครอยากจะเป็นผู้นำแล้วก็ประเทศที่ไร้ไร้ผู้นำอ่ะมันจะน่าสะพรึงกลัวแค่ไหนมันจะเละเทะสักเพียงไรแล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกว่าแล้วพวกเขาก็จะสะดุดและล้มลงเพราะว่าเขาพึ่งพามนุษย์มากกว่าพึ่งพาพระเจ้าข้อที่แปดนะเขาบอกว่าพวกเขากบฏต่อพระเจ้าการกบฏต่อพระเจ้าเอ๊ะเขาทำอะไรถึงเรียกว่ากบฏต่อพระเจ้า วาจาและการกระทำของเขาล้วนต่อสู้แล้วก็กบฏต่อพระเจ้า ก็คือว่าแทนที่เขาจะ กราบลงนมัสการพระเจ้าแทนที่เขาจะเทิดทูนพระเจ้าเขากลับไม่สนใจพระเจ้าแล้วไปเทิดทูนสิ่งอื่นแทนอันนี้เรียกว่ากบฏต่อพระเจ้าวันนี้ในยามที่เรามีปัญหาเราพึ่งพิงใครเราพึ่งพาใคร การที่ไม่พึ่งพาพระเจ้าราวกับเป็นการดูถูกว่าพระเจ้าไม่มีปัญญาช่วยฉันเงินต่างหากที่ช่วยฉันได้พี่คนนั้นต่างหากที่ช่วยฉันได้ กำลังต่อต้านพระเจ้าแล้วก็กำลังต่อสู้กับพระเจ้าและกบฏต่อพระเจ้าเหมือนกับอิสราเอลทำหรือเปล่าดังนั้น อิสราเอลจึงต้องพบกับความพิพากการพิพากษาเพราะเหตุความเย่อหยิ่งยโสและการไม่ไว้วางใจในพระเจ้าของเขา แต่อย่างไรก็ดีจะมีคนบางคนเป็นส่วนน้อยที่ยังคงสัตย์ซื่อคนเหล่านั้นจะได้รับการอวยพรวันนี้เนี่ยภาพนี้เกิดขึ้นบทที่สามข้อที่สิบก็คือว่าวันนี้คนอธรรมอาจจะดูเจริญรุ่งเรืองแต่การเจริญรุ่งเรืองของคนอธรรมนั้นจะชั่วคราวและประเดี๋ยวเดียว แต่สำหรับคนที่ยังคงสัตย์ซื่อจะพบการอวยพรระยะยาวในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในสังคมในแผ่นดินทั้งคนที่สัตย์ซื่อและคนที่ไม่สัตย์ซื่อมักจะพบกับความทุกข์ยากเหมือนกันเวลา น้ำมันแพงเนี่ยเฉพาะคนชั่วใช่ไหมที่น้ำมันแพงเปล่าคนดีน้ำมันก็แพงด้วย <laughs> ค่าไฟแพงก็แพงกันหมดอาหารแพงก็แพงกันหมดเจอพายุมามันก็เป็นเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะแตกต่างกันในตอนจบตอนจบเนี่ยคนชอบธรรมจะเจริญขึ้นและพบกับพระพรแต่คนอธรรมจะพบกับความพินาศ วันนี้เราอาจจะพบกับเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกับคนอื่นๆที่ไม่มีพระเจ้าหรือไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าให้เรายังคงสัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้าต่อไป อ้าว มันก็เหมือนกันนี่คนชั่วมันก็เจอแบบนี้คนดีคนชอบธรรมก็เจออย่างนี้จะไปทำชอบธรรมมันก็ทำชั่วไปเลยจะได้เปล่าอย่าเพิ่งไปดูใกล้ๆตอนนี้ไปดูตอนจบตอนจบจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้มันจะคล้ายๆกันหน่อยแต่ว่าสักพักเดี๋ยวตอนจบจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถ้าดูภาพวาดก็คือว่าเส้นสีแดงเนี่ยใช่ไหมกับเส้นสีดำเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหม มันก็เหมือนกันแหละนะ มันก็ไม่ต่างกันต่างกันนิดหน่อยนะ เส้นสีดำก็ต่างกันนิดหน่อยเส้นสีแดงก็ต่างกันนิดหน่อยแต่รู้ไหมถ้าลากเส้นนี้ยาวไปถึงลำพูนเนี่ยไอ้แดงกับดำนี่มันต่างกันแบบโอ้โหฟ้ากับเหวเลยนะมันไปคนละทางเลยนะแดงก็พี่แกก็วิ่งค่อยๆเนี่ยค่อยๆวิ่งขึ้นไปของแกเงี้ยใช่ไหมพี่ดำแกก็วิ่งลงไปเงี้ยนะ แต่ถ้าถ้าเวลาผ่านลากยาวไปถึงลำพูนนะโอ้โหแดงนั้นดำนี่ลงไปถึงไหนก็ไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องแบบนี้ก็คือว่าวันนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนเหมือนกันมันก็พอกันแหละเราก็ดีกว่าเขานิดหน่อยหรือเขาอาจจะดีกว่าเราก็ไม่เป็นไรเนี่ยแป๊บเดียวรอสักครู่มันเป็นสิ่งชั่วคราวแต่ระยะยาวๆตอนจบเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็นี่เป็นสิ่งที่บอกไว้ในอิสยาห์บทที่สามส่วนในข้อที่สิบสองเป็นการ คร่ำครวญของอิสยาห์เอง อย่างที่บอกอิสยาห์ยากตรงอย่างที่ตรงนี้คือว่าอยู่ดีๆพูดพูดพูดตอนนี้ก็พูดพูดถึงภูเขาลูกนั้นกลับมาพูดถึงลูกนี้เมื่อกี้ข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยคนชอบธรรมท่านท่านก็ชอบธรรมต่อไปนะซื่อสัตย์ต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายจะดีเองไอ้คนชั่วก็ชั่วเองแล้วก็กลับมาพอข้อสิบสองเปลี่ยนอีกละเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทเป็นอิสยาห์กำลังคร่ำครวญส่วนตัวว่าโอ้ชนชาติของเราก็คืออิสยาห์พูดเองชนชาติของฉันเด็กๆจะเป็นผู้บีบบังคับเขาผู้หญิงจะปกครองเหนือเขาโอ้ชนชาติของเราเอ๋ยผู้นำของเจ้าทำให้เจ้าหลงทางและทำให้ วิถีทางของเจ้าสับสน ก็คืออิสยาห์คร่ำครวญว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตามที่ฉันเห็นยอดภูเขาลูกนั้นเนี่ย ก็คือว่าในอนาคตเนี่ยผู้นำจะไร้ความสามารถแบบเป็นเหมือนเด็กๆเหมือนคือไร้ความสามารถผู้หญิงในที่นี้เป็นภาพของการที่ว่าเป็นจะผู้นำเนี่ยจะไร้การศึกษาเพราะว่าผู้หญิงในสมัยนั้นไม่ได้ไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยผู้นำจะไม่ค่อยรู้เรื่อง ไร้การศึกษาขาดวุฒิภาวะขาดสติปัญญาแต่ว่าจะมานำประเทศชาติดังนั้นนี่คือ การลงโทษจากพระเจ้า เป็นภัยพิบัติ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วในประเทศของเราเนี่ย ไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศนะก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจเป็นแผนการของพระเจ้าบางทีพระเจ้าจงใจให้คนนี้โอ้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเนาะแต่ว่าเป็นแผนการของพระเจ้าพระเจ้ามีแผนการบางอย่างอย่างอย่างตอนนี้พระเจ้าให้เด็กขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะพระเจ้าจะลงโทษอิสราเอลเพราะเหตุผลบางอย่างแผนการบางอย่างดังนั้นวันนี้ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำในประเทศนะครับก็ให้อธิษฐานเผื่อท่านเหล่านั้นเพราะว่ายังคงอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วอิสยาห์ก็ตัดกลับมาบอกว่า กลับมาพูดต่อพยากรณ์ต่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้พิพากษาที่แท้จริงและพระองค์จะทรงพิพากษา พวกผู้นำที่ไม่ดีอันนี้หมายถึงผู้นำทางศาสนาที่เลี้ยงแต่ตัวเองไม่ไม่เลี้ยงประชากรของพระเจ้า จะพิพากษาพวกผู้ใหญ่พวกเจ้านาย ทั้งหลายที่กินส่วนสวนองุ่นของตนและริบของจากคนจนเพื่อจะได้เป็นเจ้าของบ้านไปข่มเหงผู้อื่นรังแกคนยากจนเขาได้บีบคั้นบดขยี้คนจนแต่คนจนเหล่านั้นเป็นใครเป็นชนชาติของพระเจ้าแสดงว่าเขากำลังข่มเหงชนชาติของพระเจ้าเนี่ยข้อที่สิบห้าเนี่ยบอกว่าเจ้าบีบคั้นชนชาติของเราและบดขยี้ชนชาติของเรา แสดงว่าคนเหล่านั้นเนี่ยที่ ข่มเหงประชาชนโดยเฉพาะคนอิสราเอลเนี่ยคนอิสราเอลผู้นำอิสราเอลที่คนเหงคนยากจนคนที่ยากไร้เนี่ยคนไม่มีทางต่อสู้เนี่ยเขากำลัง บดขยี้และข่มเหงคนของพระเจ้าเมื่อมีประเทศหนึ่งมาบุกโจมตี ฆ่าคนไทยฆ่าคนไทยไปหลายคนเลยมาปล้นคนไทยด้วยไม่ว่าประเทศนั้นเป็นใครเขากำลังประกาศตัวเป็นศัตรูกับ ประเทศไทยใช่ไหมมันบุกมาฆ่าคนไทยเลยนะ ทำนองเดียวกันเนี่ย พระเจ้าบอกพวกเนี้ยประชาชนเหล่านี้คนยากจนนี้เป็นใครรู้ไหมเป็นชนชาติของเราแล้วเจ้าทำอย่างนี้คนชนชาติของเราแสดงว่าเจ้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรานี่นาดังนั้นเจ้าจะต้องถูกลงโทษเนี่ยเป็นอย่างนี้กลับมาในมุมของเราเนาะเรา เนี่ยไปที่โบสถ์หรืออยู่ในพระคริสตธรรมคงจะมี christian บางคนที่นิสัยไม่ดีเคยเจอไหมถ้าไม่เจอเดี๋ยวชี้ให้ดูมีหลายคนเลยไม่ใช่แถวนี้หรอกนี่ไกลๆนะแนะนำให้รู้จักได้นะมีบางคนที่ได้ชื่อว่าเป็น christian แต่ทำตัวเหมือนกับ บางคนเรียกตัวเองว่าลูกพระเจ้าโอ้โหชีวิตอย่างกับลูกมารเลยไม่เหมือนลูกพระเจ้า นะอาจจะมีบางคนที่แบบ อะไรบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจของเราแต่ถ้าเขาเป็นลูกพระเจ้าจริงๆแต่นิสัยไม่ดีอยู่เราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะ ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่เอาเรื่องเขาไปโฆษณาบอกมันให้รู้กันทั่วโบสถ์จริงก็ไม่ได้โฆษณานะแค่ฝากอธิษฐานเผื่อเธอที่ฝากอธิษฐานเผื่อคนทั้งหน่อยนะเขาปากร้ายมากเลยเขาพูดไม่ดีอธิษฐานเผื่อเขาเยอะๆเลยนะเขาชอบนินทาคนอื่นเนี่ยที่แท้เปล่าเขาเรียกใช้ใช้คำอธิษฐานเป็นเครื่องมือเนี่ยถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยเราอย่าไปทำใช่ไหมไม่ทำเพราะอะไรไม่ได้เห็นแก่เขานะเพราะเห็นแก่พระเจ้า เหมือนกับดาวิดเนี่ยไม่จัดการซาอูลเพราะอะไรเพราะซาอูลเนี่ยเป็นคนของพระเจ้าถึงก็ไปจัดการซาอูลก็เดี๋ยวก็ไปต่อสู้กับพระเจ้าด้วยเหตุนี้นะครับเวลาพี่น้องทำอะไรกับเรานะก็ยกโทษให้เขาเสียแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรในในสิ่งที่เขาทำเนี่ยให้เปลี่ยนกลายเป็นดีแล้วพระเจ้าจะตีสอนเขาเองถ้าเขาไม่กลับใจพระเจ้าจะจัดการเขาเองไม่ใช่ธุระของเราที่จะต้องไปจัดการนะไม่ไม่ใช่อันนี้เป็นภาพพออ่านอิสยาห์แล้วทำให้เห็นภาพนี้ไงอ๋อคนที่บดขยี้หรือข่มเหงคนจนที่เป็นประชากรของพระเจ้าเขากำลังตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าในบทที่สามตอนท้ายนี้ชี้ให้เห็นถึงการที่ คนอิสราเอลเนี่ยดำเนินชีวิตแบบมีเสรีภาพแต่เสรีภาพของเขานำไปสู่ความตายพระเจ้ายังตำหนิพวกเขาต่อไปโดยท่านี้ในบทที่สามข้อที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยไปเปลี่ยนเรื่องที่จะตำหนิก็คือความเย่อหยิ่งของบรรดาธิดาซีโยนนั้นเย่อหยิ่งยืดคอยาว ทั้งส่งตาหวานกระตุ้งกระติ้งนะ อันนี้พูดถึงผู้หญิงนะครับคือผู้หญิง ที่แบบอาจจะมีฐานะหรือมี มีเป็นเมียคนสำคัญของใครอะไรของคนสำคัญเนี่ยก็ทำตัวเหนือกว่าคนอื่นแล้วก็ล่อลวงผู้ชายให้สนใจพวกเขาพยายามให้เป็นที่สนใจของผู้ชายแต่งตัวส่งสายตาหรืออะไรเงี้ยนะขยับเท้าให้มีเสียงกุ้งกิ้งให้เพื่อจะดึงดูดความสนใจนะก็คือหว่านเสน่ห์สารพัดเนี่ยข้อยี่สิบสี่บอกว่าเนี่ยพอเขาพยายามหว่านเสน่ห์อะไรหรือว่าพยายามเอ่อเพราะว่าเย่อหยิ่งในในสิ่งที่ตนเป็นน่ะ นะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าจะแทนน้ำหอมด้วยความเหม็น แทนผ้าคาดเอวด้วยเชือกเอามารัด แทนผมที่ไว้สวยๆเนี่ยโดนโกนหัวเลยแทนเสื้อผ้าสวยงามเป็นเสื้อผ้ากระสอบนุ่งห่มแห่งความทุกข์ระทมใจแทนความงดงามด้วยความอับอายก็คือมีห้ารายการในการแลกเปลี่ยนจากสิ่งที่ดีกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเพราะเหตุความเย่อหยิ่งของเขา ทำไมต้องยกผู้หญิงไม่ใช่บอกว่าจะเกิดแต่ผู้หญิงแต่หมายความว่า คำพยากรณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็จะพบกับเหตุการณ์ที่น่าอัปยศนี้ คือคือผู้ชายเนี่ยโดนแน่ๆอยู่แล้วแต่บางทีบางทีบางเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแต่ผู้ชายใช่ไปรบแล้วก็ตายผู้หญิงก็ร้องไห้เสียใจอยู่บ้านแค่นี้ก็สบายดีไม่มีอะไรแต่ว่าการพิพากษาที่จะมาถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง จากสง่าราศีจะกลายเป็นความอับอายจะเป็นความอัปยศแล้วก็ในข้อที่ยี่สิบหก ก็บอกว่าประตูเมืองของเธอจะร้องไห้ไว้ทุกข์เธอจะถูกทำลายและนั่งอยู่บนดินก็คือจะพบกับความโศกเศร้าเศร้าสลดมีภาพหนึ่งมาด้านซ้ายกันแล้วกันเป็นภาพจักรพรรดิเวสปาเซียนก็เป็นจักรพรรดิของโรมเนาะแล้วก็ไอ้ด้านด้านนั้นเป็นภาพของคนยิวผู้ชายชาวยิวถูกมัดมือ ถูกมัดมือเอาไว้ที่ข้างหลังนี้นะแล้วก็ผู้หญิงก็นั่งร้องไห้ใต้ต้นปาล์มโดยมีคำจารึกว่ายูเดียแคปทาแปลว่ายูเดียพ่ายแพ้แล้วก็เป็นภาพที่ผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่ตอนนั้นที่เยรูซาเล็มถูกทำลายโดยโรมยูเดียพ่ายแพ้แล้วดังนั้นคำพยากรณ์นี้จึงเกิดขึ้นเป็นจริงทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะพบกับความโศกเศร้าเพราะเหตุพวกเขาไม่ไว้วางใจในพระเจ้าแต่ยังเย่อหยิ่งในในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองมียโสนั้นแต่ไม่พึ่งพาพระเจ้าดังนั้นคนบาปที่ไม่ยอมกลับใจจะพบกับพระพิโรธของพระเจ้าเรียนอิสยาห์แล้วไม่กลับใจนี่ก็ ต้องพิจารณาตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าเราพบคำเตือนมากมายในพระธรรมอิสยาห์จากนี้ไปนะครับว่าอุ้ยจริงๆนะแล้วจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าเออจริงเหรออิสยาห์พูดเป็นจริงเลยคืออิสยาห์เนี่ยพี่แกอยู่บนที่สูงเนี่ยเห็นหมดเลยใช่ไหมพอดังนั้นพอเหตุการณ์ดำเนินผ่านไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจริงครั้งแล้วครั้งเล่าเดี๋ยวจะมีหลายต่อหลายตอนที่ยกขึ้นมาดังนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษา ประชากรของพระเจ้าผู้หยิ่งยโสประชากรของพระเจ้าผู้ข่มเหง คนยากจนหรือผู้ข่มเหงประชากรของพระเจ้าคนที่เย่อหยิ่งทั้งหลายจะถูกทำให้อับอายชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยการร้องไห้ไว้ทุกข์และพบกับการถูกทำลายดังนั้นเมื่อคำเตือนมาถึงถ้าจะสรุปอิสยาห์บทนี้นะคือว่าจงกลับใจก่อนที่จะสายเกินไปเมื่อมีคำเตือนนั้น เวลาเรามาเรียนพระธรรมอิสยาห์นี้ก็เหมือนกันผมเชื่อว่าไม่ใช่บังเอิญหรอกมาลงวิชานี้ไม่ลงวิชาอื่นเนี่ยนะ หรือว่าทำไมเปิดเทอมนี้พอดีเพราะว่าพระเจ้าจะเตือนอะไรเราบางอย่างแล้วพอเตือนเนี้ยจงกลับใจเพื่อจะทันเวลาก่อนที่จะสายเกินไป